สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคม 2564 บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้รับมอบกล้าพันธุ์โกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 จากบริษัทมาร์คลินฟาร์ม ซึ่งโกโก้สายพันธุ์ IM1 ที่บริษัทมาร์คลินฟาร์มนำมาส่งให้กับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดในวันนี้ในจำนวน 10,000 ต้น เราจะพักกล้าพันธุ์ไว้ที่นี่ นะครับที่ศูนย์พักกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 ของบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดในจำนวน 7,000 ต้น และเราจะนำไปส่งให้กับ พี่นพวรรณที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกและไปพักไว้ที่นั่นประมาณ 3,000 ต้นและจะมอบให้กับเกษตรกรที่สั่งจองกล้าพันธุ์ไว้ สำหรับรถที่ส่งกล้าพันธุ์เป็นรถส่งกล้าพันธุ์ของพี่นพดลทรายมูล เดินทางมาตั้งแต่วานนี้นะครับโดยนำกล้าพันธุ์ จากบริษัทมาร์คลินฟาร์มนี่ฮะเป็น รถส่งกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 ของพี่นพดลทรายมูลนะครับกล้าพันธุ์ทุกต้นจะออกมาจากบริษัทมาร์คลินฟาร์ม อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้น เราไม่มีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์จาก ต่างจังหวัดหรือที่ใดๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วกล้าพันธุ์ทุกต้นจะออกมาจาก มาร์คลินฟาร์มอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นนี่เรื่องของ กล้าพันธุ์นะครับ ตอนนี้ นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดกำลัง ลำเลียงกล้าพันธุ์นะครับ มาลงพักไว้ที่ศูนย์พักกล้าพันธุ์ บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทเพื่อส่งต่อให้กับ สมาชิกเกษตรกรที่สั่งจองกล้าพันธุ์ไว้นะครับ เรามาดูกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 สายพันธุ์ IM1 ได้รับการค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์จากท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ท่านค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์มาตั้งแต่ปี 30 จนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับก็เป็นเวลา 30 ปี 3 ทศวรรษเศษๆนะครับ และกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 ได้ขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเริ่มส่งเสริมปลูกมาตั้งแต่ปี 41 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดเป็นหนึ่งใน 14 กรุ๊ปของมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตมาร์คลินฟาร์มบริษัทแม่มาร์คลินช็อกโกแลตเป็นบริษัทแม่บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดก็เป็นตัวกลางบริษัทลูกเป็นหนึ่งใน 14 กรุ๊ป ของมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตเราส่งเสริมปลูกในจำนวน 6,500,000 ต้น ใน 14 กรุ๊ปก็กระจายพื้นที่กันไปจะปลูกในบริเวณต่างจังหวัดทั่วๆไปแต่ละภาค ในจำนวน 6,500,000 ต้นเท่านั้นไม่ล้นตลาดแน่นอนถ้าคิดเป็นไร่ไร่ละ 170 ต้นก็ประมาณ 40,000 ไร่เท่านั้นเราจะรับซื้อผลผลิต โกโก้สายพันธุ์ IM1 จากเกษตรกรปลูกกันในจำนวน 6,500,000 ต้นเท่านั้นไม่ล้นตลาดนะครับนี่คือความสำคัญของเรื่องการส่งเสริมการปลูกนะครับเรามาดูกล้าพันธุ์กันนะครับกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าของเราได้รับมาตรฐานขนาดไหนนะครับ นะครับ นี่เป็นกล้าพันธุ์ โกโก้สายพันธุ์ IM1 ถ้าเรามาดู ความมาตรฐานต้นใหญ่ต้นอวบนะครับ นะครับ ส่วนสูง นะครับลงมาดูนะครับก็ประมาณเฉลี่ย 60 ถึง 70 เซนกล้าพันธุ์ทุกต้นออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิมต้นพ่อต้นแม่เดิมนั้นอายุไม่ต่ำกว่า 10 ถึง 15 ปีและจะนำมาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกโดยทั่วไปตามคู่มือการปลูกของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีแล้ว อายุกล้าพันธุ์จะไม่ต่ำกว่า5 ถึง 6 ถึง 7 เดือนประมาณนี้และส่วนสูงจะเฉลี่ย 50 ถึง 60 เซน แต่กล้าพันธุ์รุ่นนี้รอบนี้ต้นใหญ่ต้นอวบมากนะครับนี่เป็นกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 ต้นใหญ่ต้นอวบมากนะครับ เราลองมาดูส่วนอื่นๆต้นอื่นๆนะครับกล้าพันธุ์เราก็จะวัดให้ดูนะครับ กล้องลองแพนไปใกล้ๆครับเนี่ยฮะ ส่วนสูงของกล้าพันธุ์เราก็โดยเฉลี่ย60 เซน50 เซนถึง60 เซนนะครับ ลองไปดูส่วนอื่นๆนะครับนี่ นะครับ ก็ประมาณ60 เซนนะครับ นะครับเรามาดูหลายๆต้นนะครับ ตรงนี้กล้าพันธุ์ที่พักไว้นี่ครับลองดูตรงนี้ครับนี่นะครับ ก็โดยเฉลี่ยนะครับตั้งแต่ฐานมา ถึงบริเวณนี้ 50-60 เซนนี่ฮะนี่เป็นกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 กล้าพันธุ์ทุกต้นนะครับมีความสมบูรณ์มากนะครับนี่ต้นใหญ่ต้นอวบนะครับนี่เป็นกล้าพันธุ์ แล้วก็ส่วนสูงนะครับ นี่ครับ ส่วนสูงก็จะไม่ต่ำกว่า50 เซนติเมตรอันนี้ถือว่ามาตรฐานนะครับ60 เซนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วก็จะประมาณ 50-60 เซนติเมตร นะครับนี่คือกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 ลองมาดูตรงนี้ครับ เป็นภาพรวมโดยทั่วไปนะครับนี่ฮะ ตรงนี้ครับตากล้องมานี่นิดนึงนะครับเราก็มาดู นี่คือ กล้าพันธุ์นะครับส่วนสูง50 เซน60 เซนนะครับโดยเฉลี่ยนะครับนี่ นะครับเราก็จะเห็นว่ากล้าพันธุ์ทุกต้นมีความอวบมีความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับนี่ฮะ มีความอวบมีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงมากนะครับกล้าพันธุ์รอบนี้มาร์คลินฟาร์มส่งมามาตรฐานครับ ส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูก โกโก้อาจจะไม่เข้าใจว่าในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการปลูกการส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรต้องคิดวิเคราะห์ว่าในเรื่องของความมาตรฐานของกล้าพันธุ์ลำดับแรกเลยอาจารย์ณสารเคยบอกไว้ตลอดเวลาว่าการที่จะปลูกโกโก้ให้ประสบผลสำเร็จนั้น ประเด็นแรกคือ 1 กล้าพันธุ์สายพันธุ์ดีก็คือเรื่องของสายพันธุ์ก่อนพิจารณาก่อนว่าจะปลูกโกโก้สายพันธุ์ไหน 2 ต้องมีโรงงานแปรรูปที่ดีต้องมาพิจารณาวิเคราะห์ว่าบริษัทที่เปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมีโรงงานแปรรูปหรือยังเขาเปิดมากี่ปีและเขาบอกว่ามีโรงงานแปรรูปมันใช่โรงงานแปรรูปไหม มันใช่โรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปเป็นช็อกโกแลตหรือไม่ และโรงงานที่เขาบอกว่ามีได้รับรองมาตรฐานโรงงานหรือไม่ เปิดมากี่ปีมีองค์ความรู้ไหมมีเทคโนโลยีในการหมักในการแปรรูปไหม ได้รับรองมาตรฐานโรงงานหรือไม่ โรงงานต้องเป็นโรงงานอุตสาหกรรมไม่ใช่โรงงานคัดแยกเมล็ด ต้องเป็นโรงงานช็อกโกแลตต้องมีเครื่องปั่นช็อกโกแลตซึ่งได้รับรองมาตรฐานซึ่งหลายกลุ่มหลายบริษัทนั้นอาจจะยังไม่มี เครื่องปั่นช็อกโกแลตราคาไม่ใช่ต่ำๆนะครับของมาร์คลินช็อกโกแลตจะมีอยู่3 ถึง 5 เครื่องและปัจจุบันนี้5 เครื่อง ราคา ไม่ต่ำกว่า หลักแสนนะครับเพราะว่าทำอยู่5 เครื่องและตอนนี้ที่มาร์คลินช็อกโกแลตนี่คือโรงงานแปรรูปที่ดี 3 มีโรงงานแปรรูปแล้วต้องมีตลาดส่งออกตลาดนั้นจะเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามนั่นคือตลาดที่ชัดเจนตลาดที่มั่นคงของพี่น้องเกษตรกรไม่ใช่ตลาดที่ประกาศรับซื้อหน้าสวนว่าราคาเท่านั้นเท่านี้ แล้วคิดว่าเกษตรกรจะมีความมั่นคงมันไม่ใช่มันอยู่ที่โรงงานแปรรูปและตลาดส่งออกครับถ้าไม่มีตลาดส่งออก ไม่มีความมั่นคงกับเกษตรกรแน่นอนเพราะว่าโกโก้ต้องเข้าโรงงานแปรรูปโกโก้มากินผลสุกผลสดไม่ได้นะครับนี่คือความ เป็นไปได้และปัจจัยหลักในการปลูกโกโก้ให้ประสบผลสำเร็จปัจจัยรองก็คือต้องมีน้ำต้องปลูกแบบอินทรีย์ต้องมีเทคโนโลยีการหมักนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขอฝากไว้นะครับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ส่งเสริมปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีนะครับโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของเรามาตรฐานนะครับและ เรา กล้าพันธุ์ต้นละ55 บาทเท่านั้นเราไม่มีการขายปุ๋ยขายยาขายฮอร์โมนพ่วงเพราะฉะนั้นแล้วให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตก็คือหมักเองทำเองนะครับจะเป็นปุ๋ยคอกเราก็ต้องผ่านการหมัก เราทำกันในวิสาหกิจชุมชนเราไม่มีการขายปุ๋ยขายยาแต่เราสามารถแนะนำได้ ในเรื่องของปุ๋ยในเรื่องของฮอร์โมนในเรื่องของอินทรีย์ต่างๆที่เราจะมาแนะนำให้เกษตรกรทำ เราส่งเสริมภายใต้การตลาดนำการผลิตเรามีโรงงานแปรรูปเรามีตลาดเรียบร้อยแล้วมาสร้างงานสร้างป่าสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับในเรื่องของ โกโก้พันธุ์ IM1 เพื่อเศรษฐกิจแห่งอนาคต ฝากไว้สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ส่งเสริมปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด 095-5572797 สำหรับคลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรทุกท่านไปอย่างสูงครับ ขอบพระคุณมากครับ